ไปดูความเคลื่อนไหวทางด้านของนายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งได้ย้ำกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดที่ประสบอุทกภัยนะคะให้ใช้จ่ายงบประมาณเยียวยาประชาชนอย่างแท้จริงนะคะโดยไม่ต้องกลัวการตรวจสอบที่อาจจะต้องดำเนินการซ้ำซ้อนกันเพื่อให้เกิดความโปร่งใสค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานมอบนโยบายการให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดที่ประสบอุทกภัยและผู้ตรวจราชการโดยนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าสถานการณ์อุทกภัยต่างๆเริ่มเข้าสู่การฟื้นฟูแต่ยังมีบางพื้นที่ที่ประสบปัญหาอยู่จึงอยากเห็นการดำเนินงานทั้งสองส่วนควบคู่กันไป ในส่วนงบประมาณที่ได้รับการอนุมัติสำหรับการเยียวยาไปแล้วนั้นอยากให้แน่ใจว่าเงินดังกล่าวถึงมือประชาชนอย่างแท้จริงทั้งเรื่องการเยียวยาครอบครัวละ ห้าพัน บาทการชดเชยการเกษตรที่เสียหายการซ่อมแซมโครงสร้างพื้นฐานและการกระตุ้นเศรษฐกิจพร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรีเน้นย้ำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้ตรวจราชการทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการโดยยึดหลักการบริหารงบประมาณต้องให้ถึงมือประชาชนอย่างโปร่งใสทั่วถึงตรวจสอบได้และไม่ซ้ำซ้อนรวมถึงจะต้องมีการติดตามตรวจสอบและประเมินผลด้วยโดยการตรวจสอบสามารถทำซ้ำซ้อนกันได้เพื่อให้เกิดความรอบคอบไม่ใช่เป็นการจับผิด
ความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนอันนี้คือส่วนแรกที่เราจะให้ให้เน้นความสำคัญ ส่วนที่สองก็คือการที่จะทำอย่างไร ให้เร่งซ่อมแซมโครงสร้างพื้นฐานเพื่อให้กลับคืนมาสู่สภาวะปกตินั้นภาพแรกบรรเทาความเดือดร้อนภาพที่สองกระตุ้นเศรษฐกิจภาพที่สามต้องไม่ให้ทำให้การดำเนินการหรือดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนติดขัดนี่คือสิ่งที่เราจะให้ความสำคัญในส่วนของความเร่งรัดของงบประมาณก็
หลังจากมอบนโยบายแล้วนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายการปฏิบัติงานแก่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและกองทัพบกพร้อมตรวจเยี่ยมแถวทหารกองเกียรติยศผสมสามเหล่าทัพโดยมีพลเอกยุทธศักดิ์สศิประภารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยผู้บัญชาการเหล่าทัพให้การต้อนรับจากนั้นได้เข้าร่วมประชุมและมอบนโยบายในฐานะผู้อำนวยการกอรมนด้วย